ครับสวัสดีท่านสมาชิกสูตร 1x2 บอลวินและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาคัดบอลเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็เอาลิงก์นะครับจากธงดำนะครับ ถ้าบอลมันยังไม่แข่งเนี่ย มันจะมีธงดำให้เราเข้าไปดูในหน้าของวิเคราะห์นะครับอ่ะทีนี้ตอนนี้เวลานะครับ 3 ทุ่ม 58 นาทีนะครับ ในวันที่ 17 นะครับ อ่ะอันนี้แข่งกัน4 ทุ่มนะครับ อีก 2 นาทีก็จะแข่งแล้วนะครับ ที่ผมเลือกไว้ก็คือ Leeds United นะครับ ต่อไปที่ 1.5 นะครับ แล้วก็ Royal Antwerp นะครับ ต่อแซงกิลุตไปที่0นะครับ0ลูกก็ต่อเสมอนะครับ ผมก็เลยเล่นที่ในบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอลแข่งจบเรามาวิเคราะห์สูตรย้อนหลังครับ และเช็คผลกันครับครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเช็คผลกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 ในเวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 28 นะครับ ก็2 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็ไปดูตรง หน้าเว็บนะครับ ผมคัดไปที่ 2 คู่นี้นะครับ ก็คือ Leeds United นะครับ ต่อนะครับไป 1.5 ลูกนะครับ แล้วก็ Royal Antwerp นะครับ ต่อไป0ลูกนะครับ ก็ แซงคิวรุตเนี่ยอันดับที่ 1 นะครับRoyal Antwerp เนี่ยอันดับที่ 4 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทวนกัน 2 คู่นี้ก่อนนะครับอ่ะอีก 4 คู่เนี่ยรวมทั้งหมดเป็น 6 คู่เนี่ยพอดีผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมคัดจริงๆ ผมคัด 2 คู่แล้วที่นั่งนั่งเล่นไปนั่งเล่นมานะครับ ลองคัดแล้วใส่อีก 2 บินนะครับสเต็ป2อีก 2 บินนะครับอีก 4 คู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไป 2 คู่แรกนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปพูดถึง คู่อื่นๆนะครับอ่ะไปเอาที่ลิงก์ไปที่รูปเสื้อนะครับบอลแข่งเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปเสื้อ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พอดีพอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บมันจะเป็นหน้ารายละเอียด แต่ถ้าเราจะเอาลิงก์ไปวางเนี่ยเราต้องมาหน้าวิเคราะห์เราให้กดคำว่าวิเคราะห์บอลนะครับ อ่ะพอเรามาหน้าวิเคราะห์บอลแล้ว เราก็ไปเอาลิงก์ไปวางนะครับ บอลจะยังไม่แข่งหรือบอลแข่งแล้วเนี่ยให้เรามากดตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้ากดตรงนี้เป็นสีเขียวแล้ว เราไปเอาลิงก์มาไปวางแล้ว ทีนี้มันจะไปคำนวณในสูตรนะครับอ่ะคัดลอกลิงก์นะครับ อันนี้มาในเวอร์ชันคอมนะครับ ก็ Ctrl C Ctrl V ธรรมดา แต่ถ้าเป็น ในเวอร์ชันมือถือท่านต้องไปคัดลอกลิงก์แบบในมือถือมา แล้วก็มาวางในช่องนี้นะครับคลิกลงไป2ที มันจะขึ้นคำว่าวางนะครับ ในมือถือท่านก็กดวางลงไปนะครับอ่ะอันนี้มาในคอมก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มารอการคำนวณนะครับว่าทำไมนะครับ ถึงต้องไปที่ Leeds United นะครับ ครับผลการคำนวณก็มาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้ด้วยไปเอาตัวเลข 1x2 มากรอกตรงนี้นะครับ เวลาเราเอาเลข 1x2 ไปกรอกเนี่ยเราต้องเอาเลขน้อยนะครับ เลขเนี่ยท่านดูตรงนี้ทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ ค่าเสมอเนี่ยค่า x เนี่ยเราใส่ช่องกลางนะครับ ในสูตรเราใส่ช่องกลางอยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามาดูทั้งสองด้านนะครับ ทีมเหย้าหรือทีมเยือนมาต่อ ถ้าฝั่งไหนน้ำน้อยกว่า ฝั่งนั้นเป็นฝ่ายต่อนะครับนะลีดน้ำมันน้อยกว่าไอ้นี่น้ำมันจ่าย 9.5 นะครับอ่ะเราก็เอาเลขนี้ไปใส่ก่อน 1.3 5.5 9.5 อ่ะทีนี้ผมไปกรอกมาละทีนี้มันก็รอการคำนวณตรงนี้นะครับ ว่ามันจะออกมาด้านไหนนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลมา มันมาละต่อไปที่ 1.5 ลูกเนี่ย ค่ามันเกิน 4 มานะครับ มันเป็น 4.9 นะครับ ผมถึงบอกว่า 0 ถึงบวก 4 แล้วก็ 0 ลบลงไปถึงลบ 4 เนี่ย มันยังไม่มั่นใจให้ไปดูด้านอื่นๆช่วยนะครับ แต่พอการคำนวณออกมาแล้ว ค่าตรงนี้เป็น 4.95 จะแตะ 5 นะครับ มันก็เลยบอกว่าไปที่ทีมต่อนะครับ 60% นะครับอ่ะ ทีนี้เรารู้อย่างนี้ละแล้วก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสูตรแบบ การดูเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะถ้าบอลที่มันไม่เกิน 1 ลูกนะครับ อย่าให้ ถ้าค่า x กับทีมรองเนี่ย มันแตะ 26 ขึ้นมาเกิน 26 ขึ้นมา ในบอลเอเชียนแคปที่ไม่เกิน 1 ลูกนะครับ ถ้ามันแตะ 26 ขึ้นมา ให้ระแวงนะครับระแวงทีมรองนะครับ แต่ถ้าบอลที่มันเกิน 1.5 ขึ้นมา ให้ระแวงทีมรองก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ มีค่าใดค่าหนึ่งนะครับ มีค่า x นะครับ แตะใกล้ตัวเลข 19 20 นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้ามันเกิน 1 ลูก ถ้าตัวนี้มันแตะ 19 20 เนี่ย ให้ระแวงทีมรองนะครับ หรือทีมรองอาจจะไม่ชนะทีมต่ออาจจะไม่ชนะราคานะครับอ่ะโปรแกรมมันก็ไปจับ 3 ราคาที่เจ้าควรจะเปิดครับอ่ะแต่พอดี มันเปิดอยู่ที่ 1.5 ผมก็ไปที่เจ้าบ้าน 1.5 ไปนะครับ ก็กินไปคู่นี้ แต่เรามาคำนวณด้านอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ไวในคู่อื่นนะครับ แต่คู่นี้จะละเอียดหน่อย อ่ะทีนี้ เรามาดูฟอร์มนะครับ ฟอร์มจะสูงหรือไม่นะครับอ่ะ มามันมี 6 ตัวนะครับ ฟอร์มดีนะครับ ฟอร์มดี ฟอร์มดี ฟอร์มจะแตะถึง 3 เมตรนะครับอ่ะ home เจ้าบ้านนะครับ อยู่ในเขตสูงต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับไอ้นี่อยู่ในเขตต่ำนะครับ ไอ้ away อยู่ในเขตต่ำอยู่ในเขตสูงไอ้นี่อยู่ใน 64 นี่ต่ำก็ได้สูงก็ได้ ก็ดูแล้วบอลแบบนี้ต่ำก็ได้สูงก็ได้อาจจะไม่ถึง 3 เมตรนะครับแค่นี้นะครับ ในการดูของเวอร์ชัน V7 นะครับ อ่ะ V7 บวกเป็นยังไงนะครับ มี 9 ตัวผ่านเกิน 6 ตัวไหมมันผ่านเกินแค่ 5 ตัวนะครับ ผ่านเกินแค่ 5 ตัว ถ้าจะให้สูงเนี่ยให้มันผ่านเกิน6 ตัวขึ้นไปนะครับ6 ตัว 6 ตัวหรือ 6 ตัวขึ้นไปนะครับ V8 มี 6 ตัวนะให้ผ่านเกิน 3 ตัวนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มั่นใจในด้านของสูงต่ำเพราะมันก็บอกโซนมันอยู่แล้วว่าต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับอ่ะ การยิงนะครับ การยิงของเจ้าบ้านดีลีดนะครับลีดยิงเฉลี่ย 2 ลูกนะครับให้มันใกล้ๆ 1.65 ไว้นะครับ ถ้าเป็นบอลสูงนะครับให้มันเกินยิ่งดีครับอันนี้ไม่ถึงนะครับอันนี้ไม่ถึง 1.65 เป็น 0.7 นะครับเดี๋ยวผมขอซูมอีกนิดนึงนะครับ เพื่ออธิบายให้เห็นชัดเจนอ่ะ ซูมสัก 70 นะครับอ่ะทีนี้ เจ้าบ้านเสียประตูเนี่ยเจ้าบ้านเสียน้อยนะครับเจ้าบ้านเสียน้อยนอกบ้านเสียดีนะครับใกล้ใกล้ 1.65 มาแล้วนะครับ คะแนนทางด้านเสียน้อยนะครับ คะแนนทางด้านยิงเนี่ยมีดีอยู่แค่เจ้าบ้านนะครับ ก็เลยหนักไปทางเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านยิงในบ้านน้อยนะครับ นอกบ้านยิงนอกบ้านเนี่ยทีมเยือนยิงนอกมายิงนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ถึงเนี่ยก็ดูเลขตรงนี้นะครับให้มันใกล้เคียงกับเลขตรงนี้ไว้นะครับ ที่ผมเทียบไว้ นี่ก็ไกลเกินนะครับมันไม่ถึงนะครับ ไอ้นี่เริ่มใกล้นะครับ 2.6 เริ่มใกล้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ะทั้งได้ทั้งเสียนะครับทั้งได้ทั้งเสียของเจ้าบ้านเนี่ย ให้มันใกล้ 3.3 ไว้นะเวลาเราจะหาบอลสูงนะครับพอดีมันไอ้นี่ไม่ใกล้นะครับ มันไม่ใกล้ค่าที่ผมตั้งไว้พวกนี้ก็ไปใกล้ค่าที่ผมตั้งไว้ เราคาดคะเนไปว่ามันอาจจะไม่ถึง 3 เมตรนะครับ มันก็จะกลายเป็นบอลต่ำ ถ้าใครชอบบอลสูงท่านก็ให้มันเกินเกินหรือใกล้ๆแตะๆเกินยิ่งดีนะครับประมาณนี้การใช้นะครับก็คือใช้ง่ายๆนะครับอ่ะ clean sheet นะครับ clean sheet ท่านก็ดูนะครับสามนัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้าน clean sheet ไป2ใน3นัดนะครับอ่ะ clean sheet ในบ้านนะครับแล้วก็ clean sheet นอกบ้านหนึ่งนัดนะครับก็มี3นัด5นัด7นัด9นัดอ่ะนอกบ้านก็มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ มันก็เหมือนกันเลยนะครับไอ้นี่ clean sheet ในบ้านแต่ ไอทีมนอกบ้านเนี่ยมันไม่มี clean sheet นอกบ้านเลยนะแสดงว่ามันโดนแน่นอนนะครับมันไม่มี clean sheet นอกบ้านเลย ทีนี้มาตรงนี้นะครับอ่ะครึ่งแรกนะครับเปอร์เซ็นต์ประตูครึ่งแรกนะครับก็3579นัดเหมือนกันอันนี้ค่าเฉลี่ยนะครับ3579นัดเหมือนกันค่าเฉลี่ยนะครับเนี่ยครึ่งแรกว่าจะยิงกี่ประตูกันหนึ่งถ้ามันเกิน 1.7 ขึ้นมาเนี่ยมันจะดีกับสายสูงนะครับ เนี่ยก็คือท่านอยากสายสูงเนี่ยอยากให้มันมี3เมตร4เมตรเนี่ยท่านต้องให้มันเกิน 1.7 ขึ้นมานะครับไอ้ครึ่งแรกเนี่ยให้มันเกินค่าเฉลี่ย 1.7 ขึ้นมานะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็รวมมาทั้งสองทีมมาอยู่ตรงนี้นะครับว่า ค่าเฉลี่ยทั้งสองทีมอยู่ที่ครึ่งแรกอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ มันเป็นการดูภาพโดยรวมนะครับของครึ่งแรกนะครับของ VMAX 4นะครับ อ่ะกลับมาที่ เวอร์ชัน VMAX 2 เนี่ย both team to score ก็คือการยิงทั้งสองฝ่ายอ่ะยิงทั้งสองฝ่าย1ใน3นัดนะท่านก็ดูนี่นะ3ใน5นัด3ใน7นัดเนี่ย การยิงของเจ้าบ้านเป็นยังไงค่าเฉลี่ย การถูกยิงเนี่ยไอ้นี่กองหลังดีนะครับสามนัดหลังสุดกองหลังดีไม่เสียประตูนะครับไม่เสียประตูก็คือมันจะพากันต่ำนะครับอันนี้ก็กองหลังดีนะครับ ไม่ค่อยจะเสียประตูก็ยิงยิงก็ ยิงประมาณหนึ่งนะครับ ยิงน้อยนะครับไอ้ตัวนี้ อ่ะทีนี้ก็มาอีกเวอร์ชันหนึ่งก็เป็น ประตูที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับอ่ะยิงนะครับ shoot LG คือโดนยิงนะครับ shoot LG อ่ะมี7นัดกับ3นัดให้ดูนะครับอ่ะนอกบ้านก็มีเหมือนกัน7นัดกับ3นัด ทีนี้ ใน7นัดเนี่ยมันสูง มันยิงสูงสุดเนี่ยบ่อยยิงบ่อยๆนะใน7นัดหลังสุดยิงบ่อยๆเลยอยู่ที่2ลูกนะครับแน่ๆเลยนะครับ ใน7นัดนะครับอ่ะเสียแน่ๆเสียประตูแน่ๆเลยอยู่ที่0ลูกนะครับ0ลูกนะครับ อ่ะก็ใครอยากจะเล่นทายผล เป็นทายสกอร์เนี่ยมันได้เยอะนะครับทาย2ชนะ2-0อย่างเงี้ยอ่ะใน3นัดหลังสุดอ่ะยิงแน่ๆแล้ว1ลูกนะครับเลขตรงไหนนะท่านดูเลขตรงนี้1ลูกนะครับ ถ้าเลขตรงนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะแสดงว่ามี1ลูกแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ อาจจะ2ลูกนะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่2ช่องนี้นะครับ1ถึง2ลูกนะครับการเสีย กองหลังดีนะครับกองหลังดีนะครับในสามนัดหลังสุดกองหลังดี 66% นะครับอยู่ที่0ลูกนะครับการดูก็ดูง่ายอย่างนี้เลยนะครับค่าเฉลี่ยโดน1ลูกก็มีนะครับใครที่ชอบไซส์แล้วก็ชนะ 2-0นี่อะไรประมาณนี้นะครับไฮสกอร์นะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับนอกบ้านก็เหมือนกันตรงนี้ที่ผมวงไว้ตรงนี้ครับ ยิงแน่ๆละ1ลูกที่ผ่านมานะครับ1ลูกที่ผ่านมาโดน0ถึง1ลูกนะครับในเกมด้านหลังสุดแกว่งนะครับแกว่งไปโดน4ลูกก็มีนะครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ 14.2ที่แน่โดน1ถึง2ลูกนะครับ1ถึง2ลูกประมาณนี้นะครับ ในการดูครับทีนี้ผมก็มั่นใจไปที่อย่างลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ ลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านตรงนี้ผมขอเสริมให้นิดนึง ถ้ามันมีตารางที่ ครบดีนะครับในหน้าเว็บมันมีตารางที่ครบดีนะ ครึ่งแรกเนี่ยลูกแรกจะมาในครึ่งแรกหรือครึ่งหลังครับของเจ้าบ้านครึ่งแรกครึ่งหลังของนอกบ้านครึ่งแรกครึ่งหลังลูกแรกเนี่ยผมดูนี่ลูกแรกจะมาส่วนมากจะมาในครึ่งแรกหรือครึ่งหลังแล้วก็ดูตรงนี้เป็นสถิติเสริมนะครับมันมาในครึ่งแรกนะครับอันนี้ก็มาในครึ่งแรกนะครับ ลูกรวมๆทั้งหมดแล้วมันมาเนี่ย90 นาทีเนี่ย มันมาใน มันนับตั้งแต่ลูก1ลูก2ลูก3ลูก4เลยนะครับ มันนับเนี่ยมันอยู่ในครึ่ง แรก 51% ครึ่งหลัง 48% ครับครึ่งแรก 52% ครึ่งหลัง 47% ครับก็ดูประมาณนี้การไหลของลูกก็ slow นะถ้าการไหลของลูกดูก็แปลว่ามันไหลเร็วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูอะไรหลายๆด้านเพิ่มเติมนะครับราคาบ้างเอ่ยอันดับบ้างเอ่ยไอตัวนี้อันดับเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องไปดูนะครับเอาเลื่อนมาดู ไอตัวนี้อันดับที่16แล้วไอตัวนี้อันดับที่3ในบ้านด้วยนะครับในบ้านด้วยราคามันสมเหตุสมผลที่ว่ายิง 2-0 แล้วชนะเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับอย่างลีดยูไนเต็ดแล้วสถิติดูดีนะครับสถิติดูดีก็ ยิงกองหลังดีอะไรเงี้ยท่านดูก็ท่านก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปให้ไวเลยนะครับก็เอาเลข1เลข2มากรอกตรงนี้เอาลิงก์มากรอกตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ คำนวณไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้ไวเดี๋ยวผมเอา ลิงก์อื่นๆมาวางแล้วไปวิเคราะห์กันเลยนะครับครับก็เข้าไปเอาลิงก์ก็เข้ามาวางแล้วก็คำนวณเลยนะครับก็คู่นี้ผมคิดว่ามันต่อกันที่0ลูกอ่ะไอ้แซงกิรุเนี่ยอันดับที่1นะครับอันนี้อันดับที่4นะครับ ที่4อยู่ในบ้านทีนี้ มันจะดูฟอร์มแล้วมันดูกึ่งกลางแล้วก็ตัวเลขมีต่ำก็มีนะครับมันต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ผ่าน6ตัวอันนี้ไม่ผ่าน3ตัวนะครับก็ดูเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอันพวกนี้ก็ผมก็อธิบายไปแล้วอ่ะด้านยิงดีนะครับดีทั้งคู่นะครับด้านเสียเจ้าบ้านอูดีนะครับอ่ะดูไวๆไปอย่างนี้เลยอ่ะ clean sheet นะ clean sheet ขึ้นมานะครับ3ใน3นัดอ่ะ กองหลังของเจ้าบ้านอูดีนะครับผมดูอย่างนี้เลยอ่ะการยิงเฉลี่ยนะครับของเจ้าบ้านนะครับอ่ะดีนะเวลาผมคำนวณผมจะคำนวณให้ไวอย่างนี้เลยนะครับถ้า เรามาดูแบบละเอียดจริงๆท่านก็ต้องใช้เวลานานนะครับก็คือประมาณว่าท่านต้องใช้สมาธิในการดูนะครับแต่บางทีผมรีบๆเนี่ยผมจะ รีบดูให้ไวนะครับอ่ะทีนี้ clean sheet ไอ้ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะการยิงนะครับไอ้ตัวนี้สามนัดล่าสุดเนี่ยของที่หนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าแซงกีรุสเนี่ยมันยิงน้อยนะครับผมก็เลยลองไปนะครับลองไป ลองไป0ลูกนะครับ ก็อันดับที่4รองอันดับที่1ไปนะครับ การเสียนะครับ การเสียก็ลูกที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ การเสียก็อยู่ที่เลข0นะครับอ่ะยิงแกว่งนะครับแกว่งตั้งแต่1 1 2 3นะครับอ่ะ2หรือ3ลูกนะครับ ประมาณนี้อ่ะเก่งเจอเก่งมันจะพากันต่ำนะครับ ที่ผมบอกนะครับ เก่งเจอเก่งมันจะพากันต่ำ แล้วทีนี้ตัวนี้บอกไปที่เจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านลองไปที่เจ้าบ้านนะครับ ผมกำลังคิดอยู่เวอร์ชัน VMAX 6 นะครับอ่ะตัวเนี้ยผมจะเอามาช่วยตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันบางทีมันแกว่งอยู่ แต่มันก็ใช้ได้นะครับ มันก็ทายถูกว่าลองไปนะครับอ่ะลองเจ้าบ้านไปไอตัวนี้ก็จะมีบอทที่ใช้สถิติต่างๆนะครับ ตีออกมาเป็นค่ากรองนะครับ นี้มันนับดูมันมีบอกว่าไปที่เจ้าบ้าน1 2 3 4 5 6 7อ่ะให้ทายนอกบ้านแค่2ตัวนะครับ อันนี้ก็ทายไปในบ้านนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ดูปุ๊บผมก็ลองเจ้าไอลองไปที่ Royal Antwerp นะครับ0ก็จบไปที่ เสมอ1-1นะครับเสมอ1-1ก็คู่นี้ก็ถือว่า ยกไปนะครับคู่นี้ยกนะครับคู่ที่2 Royal Antwerp ยกแล้วเดี๋ยวเราไปคู่ที่3กันเลยครับ ครับก็มาอีกคู่นึงครับแทรบซอนสปอร์เจอกับเฟเนบาเช่นะครับก็อันดับก็ใกล้เคียงกันนะครับอ๋ออันดับที่2ครับอันดับที่2แล้วก็แทรบซอนสปอร์อันดับที่3นะครับทีนี้เรามาดูโซนเหมือนเดิมนะครับฟอร์มดีทั้งคู่นะครับอ่ะต่ำก็ได้สูงก็ได้นะครับในโซนนี้นะครับโซนนี้ก็ต่ำก็ได้สูงก็ได้ หรือออกไปทางสูงนะถ้าเกิน65ขึ้นมาเนี่ย เกิน65ขึ้นมาเนี่ยมันจะเอ็นเอียงออกไปทางสูงนะครับเรามาดูนะครับการยิงให้มันใกล้เคียงให้มันเกินนะครับลูกเสียเนี่ยมันอุดดีนะครับมันเก่งทั้งคู่นะครับ เก่งทั้งคู่ก็ระแวงต่ำไว้นะครับ ระแวงต่ำไว้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ทีมในบ้านไปยิงในบ้านนะครับ ยิง ทีมอย่างแทรบซอนสปอร์เนี่ยยิงในบ้านนะครับ ให้มันใกล้ๆ 1.5 ไว้นะครับอ่ะเฟเนบาเช่นะครับไปยิงนอกบ้านเนี่ยให้มันใกล้ๆ 1.25 ไว้อ่ะตัวนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้มาละ ตัวนี้ไม่ผ่านเกิน 6 ตัว ตัวนี้ผ่านมาแค่ 2 ตัวนะครับอ่ะเราก็ยังหวั่นๆในด้านสูงสูงต่ำอยู่นะครับในคู่นี้อ่ะแต่นี่มันเริ่มใกล้ละเริ่มใกล้ครับเกิน 2.6 ขึ้นมาให้มันใกล้ๆกับ1จุดให้มันใกล้ๆกับ 3.3 เนี่ยอ่ะ ทีนี้ clean sheet นะครับ ใน 3 นัดหลังสุดนะครับไอตัวนี้ clean sheet ในบ้านไป 1 นัดนะครับไอตัวนี้ clean sheet นอกบ้านไป 1 นัด ทีนี้เรามาดู ตัว ที่จะโดนนะครับ ที่จะโดนแน่ๆนะครับอ่ะ ไอตัวนี้ยิงดีกันทั้งคู่ครับยิงดีอุดดีงั้นมันคงไม่ที่3กับที่2นะครับ ใจหนึ่ง กลัวมันอุดกันดีนะครับกลัวมันอุดกันดีแล้วกลัวจะต่ำนะครับ ใจหนึ่งก็ชอบในทางด้านสูงนะครับ ทีนี้มันเถียงกันในหัวแล้วถ้าจะต่อไปที่ปอปออย่างนี้ แสดงว่าเจ้าก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าใครจะมาชนะนะครับ ดังนั้นผมก็เลยไปดูตรงที่ว่าไอตัวเนี้ยมาละยิงนะครับ ในการยิงนะครับในการยิงเนี่ยมาละ1ลูกนะครับ แล้วไอตัวเนี้ยแกว่งด้วยนะเฟเนบาเช่แกว่งมาถึง3ถึง4ลูกเลยนะครับ3ถึง4ลูกนะครับใน3นัดหลังสุดนะครับการยิงแกว่งมานะครับ แล้วทีนี้ไอตัวนี้แกว่งมาถึง5ลูกอัพเลยนะครับอ่ะเก่งกันทั้งคู่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่า เป็นบอลสายเปิดแบบ เปิดดีเหมือนกันนะครับโดนแน่ๆหนึ่งลูกนะครับโดนแน่ๆหนึ่งลูกนี่ประมาณว่าผมขอแค่2นะตอนนั้นมันสูง 2.75ไม่มั่นใจว่าจะถึง3ลูกหรือไม่เพราะว่าเก่งกับเก่งมันมาเจอกัน แต่ทีนี้ผมคิดว่าอ่ะขอคนละ1เม็ดละ โดนคนละ1เม็ดละเพราะไอ้นี่ก็เก่งไอ้นี่ก็เก่งนะขอคนละ1เม็ดขออีกเม็ดเดียวนะครับถึง3ลูกนะครับพอดีมันซัดกันไป5เม็ดนะครับ2ต่อ3อ่ะซัดกันไป5เม็ดนะครับ2ต่อ3นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปคู่ต่อไปที่ต่อนะครับ ต่ออย่าง คายาสปอร์เลยครับครับก็คู่นี้นะครับซาคายาสปอร์เจอกับอันเตรสปอร์ครับทีนี้เราเอาเลข 1x2 มากรอกนะครับแต่ตอนนี้ผมมาสรุปผมอยากให้คลิปมันสั้นๆนะครับคลิปนานอยู่ผมลงคลิปมันจะนานนะครับก็เน็ตมือถือผมไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมมานอนบ้านสวนนะครับก็คือใช้ เน็ตแชร์จากมือถือนะครับเข้าคอมนะครับแล้วก็ลงคลิปนะครับพอเน็ตมือถือเนี่ยมันช้านะครับมันก็เลย ลงคลิปนานไม่ได้เครื่องมันร้อนนะครับเครื่องมือถือมันจะร้อนอ่ะผมก็ต้องรีบอัดให้เร็วที่สุดนะครับให้สรุปให้เร็วให้เข้าใจมากที่สุดครับอ่ะการดูนะครับก็กลับมาที่เรื่องการดูการวิเคราะห์นะครับแล้วก็แบบประมาณว่า ฟอร์มนะครับฟอร์มก็คือกลางๆดูไปทางต่ำๆนะครับอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ออกไปทางต่ำๆไม่ผ่านเกิน6ตัวผ่านเกิน3ตัวอันนี้นี่หาเจ้าบ้านมานะครับหาเจ้าบ้านมานะครับอ่ะ clean sheet ท่านก็ดูเลยนะครับมันจะต่ำนะครับก็คือ2ใน3นัดแต่ไอ้นี่1ใน3นัดนะครับอ่ะดูให้เร็วดูให้ไวนะการยิงนะครับเฉลี่ยนะครับเจ้าบ้านยิง1 1 1 1มีเลข1ขึ้นมานะครับเสียก็โดนประมาณ1ถึง0 0.8อ่ะถือว่าเล่นได้ดีนะครับ ทีนี้นอกบ้านก็ไม่ค่อยยิงครับ0กว่านะครับ0กว่าไม่ยิงแล้วก็โดนหนักๆนะครับโดนหนักๆก็เลยโดนต่อไปที่นะครับ2ลูกนะครับโดนต่อไปที่2ลูกก็ซัดกันไปที่2จบไปที่คายาสปอร์2-0คู่นี้ก็ยกนะครับเหมือนรอยัลแอนต์เวิร์ปเลยครับก็ยกไป2คู่นะครับ คนเรานะครับอย่าไปคิดว่ามันจะ 100% ครับเราต้องรู้สึกว่า เอาสิ่งที่ความน่าจะเป็นนะครับ มาใกล้เคียงวันไหนที่มันไม่ใช่นะครับวันไหนที่เราคิดดีแล้วแล้วมันไม่ใช่ท่านอย่าไปท้อนะครับวันอื่นๆก็ยังมีนะครับใครจะมา 100% ทุกวันมันไม่ใช่นะครับดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือเราคำนวณแล้วเราก็หลับเราก็นอนครับเราไม่เหมือนการพนันอื่นๆที่ไปนั่งงวงเงียอยู่กับหน้าจอ นั่งมาทั้งคืนหมดตัวก็มีนะครับเสียเวลานะครับแต่เรา ใส่ไปอย่างสมมติคนมี100ใส่10คนมี1,000ใส่20อย่างเงี้ยมันไม่หมดหรอกครับภายในวันเดียวอ่ะ ใครจะแบบว่า มี10,000มี10,000ใส่วันนี้ 5,000 พรุ่งนี้ 5,000 อย่างเงี้ยมันก็หมดครับคุณไม่วางการเงินเป็นการลงทุนถ้าอย่างนั้นเขาเรียกผีพนันครับมี10,000ใส่ 5,000 5,000เนี่ยผมมีสมมุติว่าผมมี1,000ผมใส่10 20 บาทให้ปั้นไปก่อนปั้นให้มันเป็น 1,500 1,600เนี่ยทีนี้เราก็ไปเริ่ม เรามีทุนตุนไปละ 500เนี่ย500 600ทุนเรา 1,000 ใช่ไหม เราขึ้นปั้นขึ้นไป1,500 1,600ทีนี้เราถึงไปกล้าเล่น ไม้50ไม้100นะครับเพราะว่าทุนเราเอาทุนไปเล่นไงใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับมาที่1,000คุณก็ต้อง ไม้10 20อย่างเงี้ยมันไม่หมดง่ายๆหรอกครับมันก็คือยังไงมันอยู่ที่การหมุนเงินของเรานะครับอย่างผมเนี่ยวิเคราะห์ไปปุ๊บเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ได้เป็นดีนะครับอย่าไปหวัง step หวังรวย step 5 step 6 step 9 step 10โอ้นั้นผมถึงบอกว่าความเสี่ยงสูง แลกมากับ รายได้ที่สูงแต่คุณ เสี่ยงสูงเกินไปนะครับมันจะโดนบ่อยนะครับมันจะโดนเขากินบ่อยครับเสี่ยงสูงเกินไปนะครับอันนั้นมันไม่ดีนะครับเราก็เอาที่เป็นไปได้นะครับบอลเต็งบอลเต็งบอล step 2เนี่ยแหละครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยว การแนวคิดเนี่ยผมก็แทรกเข้ามาในคลิปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปคู่ต่อไปเอาลิงก์มาวางแล้วก็คำนวณเลยนะครับครับก็มาอีกคู่นึงครับ Sporting Lisbon นะครับเจอกับบอวิต้าใน ลีกของโปรตุเกสนะครับอ่ะฟอร์มก็กึ่งๆกลางๆนะครับอ่ะมีสูงได้ของเจ้าบ้านนะครับอย่าง Sporting Lisbon มานะครับอ่ะไอตัวนอกบ้านเนี่ยต่ำก็ได้สูงก็ได้อยู่ในเขตที่เกิน65ขึ้นมาคือจะพากันสูงนะครับนี่จะพากันสูง แล้วทีนี้การปั่นราคาเนี่ย ไอสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยนะเดี๋ยวผมพาไปดู ต่อไปที่ 2.25 นะครับ 2.25 การปั่นราคาท่านระวังไว้นะครับ ผมไปทางต่ออย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอ่ะมันทายเป็นเจ้าบ้านจะชนะนะครับอ่ะไอตัวนี้ก็ทายเป็นเจ้าบ้านจะชนะนะครับอ่ะก็ดูเหมือนเดิมครับ clean sheet ไม่มีนะครับจะพากระสูงก็น่าจะใช่นะครับทีนี้การยิงนะครับยิงเฉลี่ยเนี่ยผมบอกว่าบอลสูงเนี่ยให้มันเกิน 1.7 1.7 1.82 ขึ้นมานะครับในครึ่งแรกเนี่ยไอตัวนี้เป็นสายกลางๆนะครับมันไม่มีนะครับมันไม่ค่อยเก่งตัวนี้นะครับแต่มาถามว่ามันยิงไหมมันก็ไม่ค่อยจะยิงก็มีศูนย์ขึ้นมามี เฉลี่ยก็โดนแน่ๆแล้ว1 ถึง 2 ลูกนะครับนะก็ดูตรงนี้เลยนะครับ เฉลี่ยก็โดน1 ถึง 2 ลูกมีโดน4ลูกก็มีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ไอ้สปอร์ติ้งลิสบอนยิงแน่ๆแล้ว1ลูกนะครับท่านดูตัวเลขที่เยอะๆนะมันไปกระจุกตรงไหนนะอยู่ที่1ลูกก็มีแล้ว1ลูกถึง3ลูกเลยนะครับ ในเจนนอลสุดเนี่ยนี่3ลูกนะครับเสียก็เสียประมาณ1 2 0 0 1 2นะประมาณนี้การดูให้ไวนะครับ ภาพรวมก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ ในบ้านนะครับในบ้านยิงในบ้านดีนะครับนอกบ้านไม่ค่อยยิงนอกบ้านนะครับแสดงว่าทีมอย่างบาวิต้าต้องตกเป็นรองอยู่ที่ 2.25 แล้วบอทมานะครับบอทตัวนี้ก็มานะครับบอทตัวนี้ก็มาที่เจ้าบ้านบอทตัวนี้ก็นานๆมันจะมาทีนะครับถ้ามันเข้าเกณฑ์มันจะมานะครับถ้ามันไม่เข้าเกณฑ์มันก็จะปิดไว้มันจะเป็นคำว่า close นะครับ อันนี้มันจะเป็นคำว่า open open นี่คือประมาณว่าสูงถึง3ลูกนะครับประมาณนี้นะครับV9 ผมลืมพูดถึง V9 V9 มันมีบอททั้งหมดอยู่ที่4ตัวนะครับนะมันผ่าน ผ่าน3ขึ้นไป3ใน4ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยบอท2.25 เนี่ยมันถามว่าถึง2ลูกไหมมันบอกว่า 77% ถึง2ลูกนะครับมีแน่2ลูกก็คือ เจ้ามันก็เลยขึ้นไปที่ ต่อ 2.25 นะครับก็คือ2ลูกควบครึ่งนั่นแหละครับพูดเป็นภาษา บ้านเรานะครับอ่ะโซนนะครับในภาพรวม70ของ V9 เนี่ย V9 เนี่ย90นะครับโซนนะครับเราดูโซนV Max รวมโซนมาอ่ะ79ขึ้นไปก็น่าจะถึง3เมตรนะครับคู่นี้จบกันไปที่6-1นะครับ6-1ทีนี้เราต้องมาคิดว่า เราผมพาไปดูว่ามัน ปั่นราคากันยังไงท่านจงระวังนะครับท่านจงระวังว่าอย่าไปเล่นบอลสดนะครับนั่งเฝ้าหน้าจอเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้หลายคนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูครับครับทีนี้เราก็มาที่หน้ากดคำว่าหน้าละเอียดนะรายละเอียดนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเลื่อนลงไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูหน้ารายละเอียดในการปั่นราคาของเจ้าบ้านนะครับ อ่ะต่อกัน ตั้ง 2.25 ครับดูครับบาวิต้าล่อตั้งแต่นาที3นาทีนะครับทีนี้ใครที่เล่นบอลสดอยู่แล้วมันยังตั้งว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย ต่อที่ 2.25 เนี่ยพอ3นาทีปุ๊บคนแห่มาจ้ำทางฝั่งบาวิต้าเลยครับว่า ลอง 2.25 เนี่ย มันก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมยังดูอยู่ครับผมยังดูหนังดูอะไรอยู่แล้วผมแบบอ้าวโดนเหรอไอ้สปอร์ติ้งลิสบอนกูสาต่อไป3นาทีโดนแล้วนะครับทีนี้ผมก็ ไม่น่าจะใช่ละปั่นหรือเปล่าสำหรับคนที่เล่นบอลสดอ่ะสายบอลสดตลาดมาแล้วครับ มาลองนะครับวิ่งมาลอง 2.25 ลูกตั้งแต่นาที3กดบอลสดไปป้าง ท่านดูสิ่งที่มันทำนะครับ ปุ๊บยิงนะครับปุ๊บยิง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 นะครับจากที่ไร้ความหวังนะครับไป40นาทีฝั่งที่เล่นของบอลวิต้าเนี่ยก็คือประมาณว่าชุ่มใจแล้วไปที่32 33โอ้ยจะหมดครึ่งแรกแล้วนี่จะหมดครึ่งแรกแล้วโอ้ย 2.25 สบายรอนับเงินเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ45ปุ๊บยิงมาเม็ดหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังมาไหลเลยครับไหลยาวเลยครับ 6-1 ครับ จบที่ 6-1 นะครับอ่ะก็ระวังนะครับใครที่สายบอลสดแล้วจะไปเชื่อไอ้ทฤษฎีที่ว่าบอลลองยิงแล้ว ยังลองอยู่นะครับไปกดลองได้เลยรอนับตังค์อะไรมันไม่ทุกคู่เสมอไปนะครับคุณดูไว้นะครับ ราคาปั่นนะครับจับเลยนะครับก็ คนที่มาเฮทางด้านนี้ตั้งแต่3นาทีแรกนี้ก็โดนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวคู่ต่อไปก็เอาลิงก์ไปวางแล้วก็คำนวณนะครับครับก็มาเป็นคู่สุดท้ายแล้วครับในการคำนวณวันนี้นะครับทั้งหมดทั้ง6คู่นะครับ ก็ทีนี้เราวางลิงก์ไปละการคำนวณมานะครับฟอร์มไม่ดีนะครับไม่ได้ไปทางสูงเลยนะครับเลขก็ต่ำๆนะครับอะไรก็ดูต่ำไปหมดนะไม่เกิน65ขึ้นมานะครับท่านก็รู้ได้เลยว่ามันควรจะสูงต่ำเนี่ยผมว่ามันก็ต่ำนะครับแล้วมันก็จบต่ำจริงด้วยครับ0-1นะครับทีนี้ผมมาวางแล้วผมดูแล้วต่ำแต่เจ้ามันเปิดต่ำอยู่ที่นะครับ กดต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1.5 ลูกครับ จะกดต่ำก็กดไม่ลงครับเพราะว่าถ้าเกิดต่ำสัก 2.5 ต่ำสัก 2.25 เนี่ยผมยังกดต่ำอยู่นะครับผมก็เลยว่า เจ้ามันแปลกๆตั้ง 1 ตั้ง 1.5 อ้าว ตั้งลูกครึ่งนะครับ แล้วสูงต่ำลูกครึ่งแล้วอันตรายครับอันตรายกว่าเราจะไปต่ำก็อันตรายละอ่ะผมก็ไปดูแล้วมันขีดชีตกันเยอะเกินนะครับมันกองหลังมันดีนะครับกองหลังมันดี อันนี้ผ่าน6ตัวไม่ผ่านผ่านมาแค่ตัวเดียวนะอันนี้ผ่าน3ตัวไม่ไอ้นี่ไม่ผ่านนะครับอ่ะโซนดูนะครับแดงนะครับแดงเถือกก็การยิงการอะไรก็อย่างที่ผมพูดในคู่แรกๆนะครับการดูให้ไวดูให้เร็วนะถ้าใครใช้บ่อยๆเนี่ยมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับอ่ะ ทีนี้การยิงนะครับยิงศูนย์เสียศูนย์อันนี้ก็ยิงศูนย์เสียศูนย์หนักมาทางเนี้ย แล้วทีนี้ผมทำไมผมถึงไปที่ อย่างลองอย่างนอกบ้านครับ อ่ะลองนอกบ้านศูนย์ลูกนะครับก็คือ ผมไปดูตรงที่ว่า ไอ้นี่มันยังมีค่าแกว่งนะครับค่าแกว่งมายิง3ลูกบ้างนะครับในเมื่อมันต่อกันศูนย์แล้ว นอกบ้าน ที่ น่าไอ้นี่น่าจะที่2ที่3เนี่ยประมาณนี้นะครับใกล้ๆกันนี่แหละครับที่2ที่3เก่งทั้งคู่นะครับเก่งทั้งคู่ แล้วทีนี้ ผมมาดูตรงที่ว่าสินด้านหลังสุดเนี่ยได้เสียเนี่ย ถ้าไปดูในหน้าเว็บก็ได้นะหน้าเว็บมันมีนะครับสินด้านหลังสุด ได้เสียเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวเลขนี้มันดูตรงไหนแต่บางทีคนไม่อยากเปิดหน้าเว็บไปหน้าเว็บมาครับก็ ถ้าใครอยากจะได้ส่วนนี้ก็มาบอกแอดมินด้วยนะครับว่าผมเอาตรงนี้ไปดูด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้หน้าเว็บมันมีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพาไปเปิดให้ดู ครับพอเรามาถึงหน้าเว็บเราก็เลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปเนี่ยประวัติอะไรมันลายหูลายตานะครับโมกี่นัดกี่นัดนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับเนี่ยสิบนัดหลังสุดเนี่ยได้6เสีย3ไอ้นี่ได้14เสีย4นะครับอ่ะ ก็สิบนัดหลังสุดนะมันมีตรงนี้นะครับประวัติอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับก็ตาลายเปล่าๆนี้เรามาดูผมก็รวมมาตรงนี้นะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยโฮมเนี่ยได้6เสีย3เนี่ยเหมือนกันหน้าเว็บเลยนะครับได้14เสีย4ทีนี้ ผมมาสนใจที่ว่าในเมื่อต่อศูนย์แล้วไอ้นี่มัน อุดก็อุดดีเหมือนกันแต่มันมีคำว่า ได้เยอะมานะอ่ะนอกบ้านมีคำว่าได้เยอะมา ก็เลยลองอย่างนอกบ้านไปสู่ลูกอย่าง US Monasty นะครับ อ่ะสรุปทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับก็อธิบายเป็นสายต่ำสายสูงสายรองสาย Asian Handicap สายการดูอะไรต่างๆนะครับสายมาให้ความรู้ อะไรต่างๆมากมายนะครับมาเข้าไปนะครับทั้งทุกวินนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับใจเย็นนะครับเดินเงินอย่างมีสติเดินเงินอย่างมีระเบียบวินัยนะครับไม่ทุบห้าวไม่ใจร้อนนะครับขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ